นะครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมเอ็มฟรีสตาร์วันนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ map Pet Simulator อีกเยฮะ มีการอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมว่า มันเป็นการอัปเดต นี่ท่านผู้ชม อัปเดตนี่เลยท่านผู้ชม มันให้การคือจะไม่ผิดนะท่านผู้ชมถ้าเราเติมถ้าเราซื้อไปมันจะให้เรามีสัตว์เลี้ยง infinite ทั้งหมดสามวัน นอกมันเวลากำหนดสามวันนะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะทำเกี่ยวกับการมาสุ่มขายท่านผู้ชมเป็นเงินทั้งหมดห้า ห้า ห้าปีท่านผู้ชมห้าห้าร้อยล้านอืมใช่ครับท่านผู้ชมห้าร้อยล้าน ผมใช้เงินห้าร้อยล้านไปสุ่มท่านผู้ชม แรกผมมีหนึ่งพันล้านแต่หนึ่งพันล้านแต่ตอนนี้ผมเหลือห้าพันให้ห้าร้อยห้าร้อย สุ่มกันเลยนะครับสุ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมไปสุ่มกันเลยว่าผมจะได้ตัวอะไรกันมั่ง นะครับ ผมไม่เอาอีปีท่านผู้ชมผมไม่เอาปี ปีแต้มเยอะละ พูดเปิดมาได้ตัวเปิดมาก็ได้วูฟแล้วท่านผู้ชมถือดีอยู่ นะครับท่านผู้ชมผมขอปรับ ผมขอไอผมขอเปิดไอ ไอเอ็มท่านผู้ชมนะครับเปิดอะไรนะนี่ไง นี่ไงนี่เปิดเลย ไป โอ้ยอีปี ดวงไม่มีท่านผู้ชมดวงไม่มีเลยอะ ไปโอ้ยโอ้ยกดไป ไป ชมไปเลย ไป โอ้ย epic แย่ว มันช่วงนี้ได้แต่ epic ว้า เอาตัวดีเอาตัวดี ได้วูฟอยู่ถือดีถือดีอยู่ถือดีอยู่ ต่อต่อท่านผู้ชมสุ่มต่อไป ไป ถ้าใกล้ผมต้องการตัวที่มันเป็นตัว มิสติท่านผู้ชมผมต้องการจะทำเป็นหนึ่งร้อยทีผมก็ตัวนี้มาท่านผู้ชม นี่ตัวนี้มิสติตรงนี้เลย Pixel Demon ไม่ได้เป็นหนึ่งตัวท่านผู้ชมขาดแค่ไม่กี่ตัว อืม คิดว่าจะหมดคลิปนี้เงินน่าจะหมดไวก่อนท่านผู้ชมเพราะผมก็มีเงินน้อยด้วยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ของอะไรดีๆเลยอ่ะ เออได้ได้วูฟอยู่ท่านผู้ชมได้วูฟมาอยู่วูฟถือว่าดีอยู่นะท่านผู้ชม ดีกว่าเอาไปทำไอ้โก้กัน ไอ้ตัว epic นี่ผมไม่ค่อยอยากได้อ่ะผมทำแล้วมันก็ได้ damage ก็มันผมเคยทำชมได้ทั้งหมดสิบแปดที สิบแปดทีแต่ผมไม่ใช้ เลยไม่ค่อยอยากได้ครับ ไว้จะเอาหมาป่ามากกว่า อืม จะพยายามปูมาได้ ยามปู แกผู้ชมเปิดต่อ ปุ๊บโอ้โห โอ้โห เกลือล้วนเลยผู้ชมเกลือล้วนเลย โอ้โห epic โอ้โหต้องการตัวดีเจผู้ชมไม่อยากได้ epic เลยอะ จะมา epic แก้ว โอ้เห็นเข้ามันออกง่ายก็ออกง่ายจริงผู้ชมแต่แค่ผมไม่รู้สึกว่าของของผมมันออกยากไม่รู้อะ สวยเนี่ยหมาป่าอยู่คุณผู้ชม ผมขายผมต้องการ ตัวที่มาเป็น mythic ผมต้องการแค่ mythic พอคุณผู้ชมผมอยากได้ตัวของแค่ mythic พอ ถ้าสุ่มตู้ตู้เงินมันตู้แอร์ตู้โกมันก็มันก็แพงเกินคุณผู้ชมแพงมาก ตัวได้แวววูมาคุณผู้ชมถือว่าดีอยู่ แจกคนในมือใหม่ได้ สุ่มเรื่อยสุ่มเรื่อยสุ่มเรื่อย ไหน ถ้าได้ตัวใหญ่ผมจะดีใจมากๆครับถ้าถ้าถ้าสุ่มได้ได้ตัวใหญ่มาก ตัวใหม่งงด้วย อืม เรือล้วนเลยผู้ชม ขอฝากไปสุ่มตรงนี้มากกันนะครับท่านผู้ชมตัวดี โอ้หมาป่าหมาป่ากลัวถือว่าดีท่านผู้ชมถือว่าดีอยู่ ยังดีอยู่ อืม โอ้ ตัวผู้ชมได้หมาป่าอีกแล้วโอเค อืม จะเราเจาะยากขนาดนั้น มันก็ออกยากเกินนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันออกยากมาก แล้วผมดวงไม่มีเองก็เลยออกก็เลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ผู้ชมผมได้แต่ epic ได้แต่ epic จริงๆถ้าผมไม่ถ้าผมไม่ปิดผมน่าจะมี epic ทั้งหมด ยี่สิบตัวไม่ก็สิบห้าตัวเนี่ยไม่หลักสิบเนี่ยแหละ มีเยอะมาก หมาป่าสวย เอาละครับท่านผู้ชมผมขอร่วมนะเขาสุ่มได้ตัวใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์กันนะท่านผู้ชมอยากรู้จัง ตัวใหญ่กับไอตัวที่ว่าเป็น อ่าตัวอะไรนะนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม อืม มันไหนนะครับนะครับท่านผู้ชมผมขอหาแป๊บนึงนะครับ อ่าตัวอะไรนะตัวที่มันเป็นตัวของลูกเอ่อ อืม นี่ไงโซนของพวก ตัวถูก ว้าว อ่าตัวนี้ตัวนี้ผู้ชมตัวนี้ตัวนี้โอกาสออกเอออ๋อตัวนี้ดูไม่ได้ อ๋อตัวที่อันนี้โอเค ได้ ครับท่านผู้ชม เอ่อพิกเซลฮังกี้ฮังกี้พิกเซลอ๋อหมดหกร้อยหกร้อยสามสิบสามตัวท่านผู้ชมถือว่าออกเยอะมากท่านผู้ชมแต่ผมไม่ออก ผมยังไม่ออกเลยท่านผู้ชมแปลกๆแปลกๆชมต่อชมต่อ เฮ้ตลอดเลยท่านผู้ชม เอาผมขอไปกัน โอเค เอ้ยเอาไม่เอาหน้า เอาตัวดีๆหน่อย ผมว่าแต่อีปีกจริงๆท่านผู้ชมเกลือล้วนเลยท่านผู้ชมไม่มีอะไรผสมเลยเกลือล้วนเลย มาเกินไปมาเกินไป คลิปนี้มีแต่การสุ่มนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมาก เฮ้ยน่าแต่อีปีกจริงๆท่านผู้ชมผมไม่ได้ดีเจนเลย มาเกินไปท่านผู้ชม ได้มาป่าแล้วท่านผู้ชม ไหน มาป่า ไม่ได้เลยท่านผู้ชม เพชรเงินเจ้ามังกรน่ะได้มาป่าอีกตัวนึงได้ท่านผู้ชมถือว่าดีอยู่ ดูซิวูฟสวย สามเอ้ยโอ้โหตกใจก็ได้สามตัว ผมน่าจะตัว นี่ผู้ชมตัวนี้หลายรอบ อะไร เออไม่ออกเลยอ่ะผู้ชมไม่ออกตัวนะให้ผมเลยอ่ะ อุ้ยออกจากตัวเนี้ย ไม่ค่อยมีเลยผู้ชม โอเคได้หมาป่า สองไอ้สามตัวผู้ชมขาดแล้วการของการตัวมิสติก สามสี่ได้มาสี่ตัว พอสี่ตัวแล้วสวยเลยผู้ชม มีหมดแล้วผู้ชม ส่วนผู้ชมไม่ได้ ไม่ได้ตัวสีแดงตัวนั้นเลยผู้ชมน่าจะเกลือผู้ชมไม่ได้เลยอ่ะ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมผมแค่มาทำคลิปกับการสุ่มไข่ของ Pet Simulator สุ่มได้เกลือล้วนนะครับท่านผู้ชมทำไงดี ทำใจยังไงครับท่านผู้ชม ขอเอาตัวฝักเนี่ยนะครับ อืม แล้วก็เอาพวก นี้นี้นี้ ปาก โอเคนะครับท่านผู้ชมผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับท่านผู้ชมนะสวัสดีครับบ๊ายบายใช่ไหมครับเดี๋ยวต่อกัน part หน้านะครับมาหาเงินใหม่